มาแล้ว มา
หิวเว้ย ข้าวก็ไม่ให้กูกิน ยังจะมาใช้แรงงานกูอีก กูไม่ไหวแล้วว่ะฟูจิ เออ ข้าวก็ไม่ได้กิน ยังต้องมาทำนู่นทำนี่อีก ใครไม่เป็นกิ้งก่าวะ ไอยีนไอบิว มึงสองคนใช่ไหมที่เป็นกิ้งก่า
เปล่านะ เราไม่ใช่กิ้งก่า
กูก็ไม่ได้เป็น
แล้วทำไมมึงสองคนไม่เคยโดนกิ้งก่าสั่งทำโทษสักครั้งเลยวะ
กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูไม่โดน แต่กูไม่ได้เป็นกิ้งก่าจริงนะเว้ย
รู้ไหม กูสงสัยมึงสุดเลยไอยีน เพราะกูรู้ว่ามึงเป็นคนยังไง
มึงพูดอะไรของมึงวะฟูจิ
ดูจากนิสัยมึงแล้ว ทำโทษเพื่อนแค่นี้ มึงทำได้อยู่แล้วนี่ เพราะขนาดโรงงานพ่อมึง มึงยังเผาเลย
มึงรู้ได้ไง
ก็พ่อกูรู้จักกับพ่อมึงไง กูเลยรู้ว่าที่โรงงานพ่อมึงไฟไหม้วันนั้นน่ะ มึงจงใจวางเพลิง
เกี่ยวเชี่ยอะไรวะ นี่มันคนละประเด็นกันเลยนะเว้ย
เพื่อนๆจะได้รู้สันดานมึงไง ว่าคนอย่างมึงมันไว้ใจไม่ได้
ที่กูทำไปกูมีเหตุผลของกู มึงอย่ามาเสือกได้ปะ ไอโรงงานนั่น ทำคนตายไปตั้งเยอะ แต่ที่กูเผามันทิ้ง มันก็ถูกต้องแล้วเว้ย
มันเป็นไปไม่ได้นะพ่อ กับการที่จะให้คนงานทำให้เสร็จภายในไม่กี่วัน มันเยอะเกินไป
นี่แกจะบ่นแกจะโวยวายไปให้มันได้อะไรวะให้ยิน
ก็ถ้าพ่อมัวแต่สั่งแบบเนี้ยให้พวกเขาทำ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 กันไป พวกเขาก็จะตายกันหมดนะพ่อ
โอ้ย มันจะตายบ้าตายบออะไรวะไก่แค่เย็บผ้าเนี่ย งานมันต้องรีบทำรีบส่ง ถ้าทำไม่ทันแล้วก็ขาดรายได้สิวะ
แต่พวกเขาไม่ไหวกันแล้วนะพ่อ หลายวันมานี้ก็พวกเขาก็ป่วยกันไปหมดแล้วอะอย่างน้อยให้พวกเขาพักสักหน่อยก็ยังดีป่ะ
ไอ้ยิน ถ้าในอนาคตแกต้องสืบทอดโรงงานต่อจากฉันเนี่ยนะ แกต้องหัดมองภาพรวมสิวะ มองผลลัพธ์ก้อนใหญ่ ไม่ใช่เอาเวลาไปสนใจเรื่องบ้าๆบอๆอย่างนี้
ให้โรงงานแบบเนี้ย ใครมันจะไปอยากได้วะพ่อ
โห โรงงานกูเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะได้แทบเป็นแทบตายแต่นี่มึงลูกชายคนเดียวของกูเสือกไม่คิดจะสนใจ
เพราะพ่อมันโลภไง พ่อไม่อยากให้เงินของตัวเองไหลไปอยู่ที่คนอื่นไง
ไอ้เย็น นี่กูพ่อมึง มึงพูดกับพ่อมึงแบบนี้ได้ไง ขอกูเตือนความจำมึงหน่อย มึงมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะกู
เอะอะอะไร พ่อก็เอาแต่ทวงบุญคุณ แต่พ่อเคยถามผมสักคำบ้างไหม ว่าผมอยากเกิดมาหรือเปล่า
ไอ้เนี่ยละคน
แต่สุดท้ายพ่อก็ไม่ยอมหยุด ทางเดียวที่กูจะทำได้ ก็คือเผาแม่งทิ้ง